สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ โอ้พี่น้องเอ้ยเลขบ่ถูก งวดที่แล้วออกในรถผมงวดนี้ออกในบ้านเลขที่ครับพี่น้องเอ้ย96บ้านเลขที่96ครับคือบ้านเลขที่ของผม เลขออกเว้าได้พี่น้องเอ้ยแต่ผมบ่เสียดายอิหยังนะครับ ว่าปกติผมจะไม่มีดวงทางนั้นเท่าไหร่ครับดวงทางนั้นลาภลอยจะไม่ค่อยได้นำเขา ถ้าเหงื่อไม่ออกนี่จะไม่ค่อยได้เงินครับ นี่ครับพวกช่างอลูมิเนียมเพิ่นทำแล้วมันเขาก็ซีลไว้แล้วนะครับแต่เรายังเลื่อนเขาไม่ ได้มากครับ รถฟอร์จูเนอร์เข้ามาแล้วนะครับ1062ครับฟอร์จูเนอร์อันนี้ นี่ครับ ก็จะเหลือแค่ วงกลมนี่ครับเก็บสีแล้วก็มีนี่ครับตรงสามช่องซ้ายมืออีกนิดนึงครับที่ต้องประดับครับ จะประดับเป็นแบบไหนครับติดตามชมครับ อันนี้สร้าง บ่สองแถวบ่ บ่ทันแล้ว อันนี้สร้างกระเบื้องเมียถิ่มครับพี่น้อง เมียถิ่ม เขาบ่มานำครับ สงสัยเมียเราไปซื้อเลขป่ะ นี่ครับ หน้าต่างก็ใส่แล้วนะครับ ใส่ฟืนใส่ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บางเด้อเพิ่นอย่าไปไปรษณีย์สิขึ้นของเขานี่
มาสองรอบแล้ว
เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปรษณีย์ เจ้าเห็นว่าจะเหยียบไปเหยียบเด้อแต่อันนี้ห้ามเหยียบแต่ว่าก่อนส่งของเจ้าเห็นไหมที่เขาเต้นเจ้าต้องทำดูซิต้องก่อนส่งของต้องเต้นแบบนี้ก่อนส่งของเอาบ่กันบ่รับได้ครับบ่ให้เขารับได้
โอ้ยข่อยเฮ็ดบ่เป็น
บ่ได้เด้อบ่ได้อันนี้บ้านศิลปินตอนส่งของก็ต้องแดนต้องนู่นนี่นั่นทีล่ะ
บ่ จังซั่นบ่
ต้องเต้นต้องหยังขนาดมันนั่นๆๆๆเห็นบ่เขาอยากให้เต้นแล้ว
บ่ได้เขาไปหาหมาจักเทื่อ
เออ
ปีหนึงเลยเด้
เออ
แค่ปีหนึงเหรอแต่แค่พุ่นละ
อืม
ไปยังได้มาสิกัด
มาสิกัด มาเพิ่นก็มาใหม่
ครับบ่ขาดไปเฮือนผมครับหมาครับหมาผมหลายโตครับอยู่หั่น 4ตัวครับ อันคนแปลกหน้าไปมันหุ่มซะเลยครับ ไฟก็เริ่มติดกันแล้วนะครับ เหลือกลมๆนี่ครับคาดว่าน่าจะในอาทิตย์นี้ของสิมาส่งนะครับ พอมาติดก็จะเห็น เป็นแบบที่สมบูรณ์เรียบร้อยสมบูรณ์ดีครับครับประมาณนั้น
คือว่าไงนี่ก็มาส่งหมดเลย
6 8 9
เร่งๆเด้อ
นี่ โด
เดี๋ยวก็ตอนเช้า
คุณ ลูกชายเพิ่นก็ยันได้เลื่อนครับ ลูกชาย ลูกชายนี่อ้วนแฮง อ้วนมากกว่าพ่ออีก งั้นเมียถิ่มบ่นี่เมียบ่มานำ
แฟนเขาบ่มาแล้ว
<laughs>
ต้องเฮ็ดคน กินกันเนาะ
นั่นแหละกำนันผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวจื้อ เดี๋ยวถ้าไปดูข้างในนะครับผม อันนี้ข้างในว่าเขาติดไฟแล้วเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ ติดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดได้บ่หรือเปล่าจะลองซ่อมเปิดครับ นี่ครับเปิดให้เบิ่งแล้วครับพี่น้องครับ ดูแล้ว2อันนะครับ นี่ครับ ฮารุฮาราครับพี่น้องเอ๋ย หรูหรามากๆ คือเหมือนคนรวยเลยพี่น้องเอ๋ย นี่กับบ้านคนรวยเลย ไฟ2อันนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ ไม่รู้ว่าพันรีโมทหรือใช้รีโมทมันสามารถเปิดได้3ระดับเลยครับ นี่ครับ ติดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับในข้างในนี้ เราเก็บรายละเอียดงานแล้วนี่ครับติดบัวกันเปื้อนข้างล่างครับ แล้วไอ้ที่ประดับข้างนอกนิดนึงครับพี่น้องเลยใกล้แล้วพอได้ถึงเลขยกมือขึ้นครับ ใครถูกหวยยกมือขึ้นครับ เห็นน้องอุ้มมาถูกหวยครับมันออกจากคันนี้นะครับนี่ น้องอุ้มเขากระแสได้ข่าวว่ารวยครับ มันซื้อตามคันนี้ครับ ส่วนถ้าไปซื้อคันใหม่ว่าพี่น้องเอ้ยเราบ่ถือ แต่อย่าลืมนะครับเย็นนี้ มีโอกาสที่จะถูกอยู่ครับงวดที่แล้วมันก็ออก หวยลาวครับ อย่างพวกหน้าต่างอะไรก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ หลักๆก็จะเหลือนี่ครับไอ้ตัวกลมๆนี่นะครับ กลมๆนี้ ป้ายขาวบอกครับพี่น้องมาออกป้ายแดงนี่ครับ <coughs> คันนี้ครับ สำหรับผมแล้ว บ้านเลขที่ 96 นะครับบ้านเลขที่ของผมครับแต่ผมไม่ถูกครับ แต่เป็นคนถือ อย่างนี้ก็เป็นคนถูกจำเพลินอยู่นะครับนี่ คลิปนี้พี่น้องครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับท่านใดที่อยากทำบุญครับบุญกฐินกับน้องอุ๋งอิงครับติดต่อน้องไม่ได้ครับโทรหาผมครับ 0637899666 ครับ 0637899666 ครับผม